เจมส์ก็ตั้งกล้องสิ
อ่ะพี่ออฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่คนน่ะ ไม่น่าจะพอพี่ว่าพี่อยากได้ห้าคน
โอ้ย
อ๋อพี่ออฟอยากได้เด็กใหม่เหรอครับ
ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะอยากรู้จักเลยอ่ะ
ที่เราบอกเพิ่งมาใหม่ปะ
เอาเอาเอาเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะเรา
ยืนขึ้นหน้าจากมือ
ครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อติวเตอร์ครับ
อ้าวแล้วติวเตอร์มามาจากไหนเหรอครับ
มาจากน่านครับ
เอาก็มาจากเหนือมายิมเลยดิใช่ปะ
มาจากน่านได้ยังไง เห็นมาจากข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาเมื่อกี้นี่เลยเนี่ย มาจากน่านเนี่ยบอกมาจากน่าน
ก็นั่งรถมาจากน่านแล้วก็มานั่งรอตรงนี้
อ๋อเป็นคนน่านอย่างนี้อย่างนี้น่าจะคุยกับยิมได้ดีเลยป่ะเพราะยิมก็เป็นคนเชียง
ไหนไหนคุยคุยกันอาจจะไม่เข้าใจมองตากันให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
ปกติแบบส่งสายตา
พี่ไม่โอเค
อะไรเนี่ยใครอะ
ไหนไหนเราพี่สวัสดีครับ
เอ้าพี่
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แม็กซ์
พี่ชื่อจิมมี่นะสวัสดี
พี่ซีสวัสดีครับ พี่จิมมี่สวัสดีครับ
อุ้ยพี่ซี
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่ซีหล่อไหม
ไหนไหนพี่ซีเฮ้ยพี่ซีอ่ะไม่รู้แต่แต่จิมมี่อ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องมาใหม่เหรอ
มาใหม่ครับ ผมชื่อเจมส์ครับผม
แพรวพราวแล้วเราอะไร
ครับ
พี่ไม่รู้เหรอพี่ว่าพี่เนทเขาเป็นคนขี้หวงอ่ะเขาเป็นคนหวงแบบหวง
เดี๋ยวก่อนเรายืนผิดที่หรือเปล่าเนี่ยอยู่เนี่ย
ให้เขาให้เขา
เนี่ยอย่ายิ้ม
พี่เนทจะแกล้งยิ้ม
เดี๋ยวก่อนนะ
ทอมมี่ทอมมี่ถอดเสื้อเปลี่ยนหน่อย
เอาเอาเอาอย่าเล่นกันแล้ว
เอามามามา
มาครบแล้วก็เปิดรายการ
เอา
ครับ
ครับ
เอางี้ในเมื่อทุกคนอยู่กันครบแล้ว
ครับ
งั้นเอามาเปิดรายการแบบจริงจังกันไหมเออเอาเลยไหมพร้อมกันทุกคนเลย ดีไหม
ดีดิแต่เดี๋ยวก่อน
สอนทีละท่าเลยสอนท่าน้องๆก่อนเลย
อ่า
เปิดรายการนะพวกเรา
ตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะ
ท่าแรกดู
ดู
ดูมัน
มา
ดีดีเปิดไปพร้อมกับคนดูเลยนะ โอเคไหม
ครับ
สวัสดีก่อน พวกเรา
พวกเรา
โอเคนะ
โอเค
หนึ่งสองอะไรสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา
ดูมันดิ
และนี่นะครับก็คือพวกเราดูมันดิทั้ง 13 คน จริงๆแล้วเนี่ย เพลงที่เราเริ่มตั้งแต่ต้น.